สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคนอีสานอาหารบ้านๆนะคะ ตอนนี้เป็นตอนเย็นหลังเลิกงานกำลังหิวมากๆเลยค่ะ แล้ววันก็กำลังทำกับข้าวนะคะ ทั้งของสามีและทั้งของเราค่ะ ก็ เร่งรีบกับเมนูหมูย่างเกาหลี เดี๋ยวมาชิมด้วยกันนะคะ วันใช้เป็นสันคอหมูย่างค่ะ แบบติดมันนะคะ เอาออกมาจากตู้เย็นช่องฟิตตั้ง 3-4 วันแล้วค่ะทุกคน <laughs> ไม่อยากจะเล่าเลยว่า <laughs> เหมือนจะมีกลิ่นหน่อยๆนะคะ มัวแต่ไปทำงานค่ะ แล้วก็พอกลับมานะคะ มันแบบบางทีมันเหนื่อยมาก มันก็ทำกับข้าวไม่ไหวค่ะ ก็กินข้าวคลุกพริกป่นไข่ต้มใบเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ เริ่มจากสไลด์เนื้อ แล้วก็เรียกว่าย่างเนยบนกระทะค่ะ ของสามีไปพร้อมกันเลยนะคะ ที่นี่คือง่ายนิดนึงตรงสามีไม่กินอาหารไทยแต่แกก็ไม่เรื่องมากค่ะ ก็อยู่ในกระทะเดียวกันได้นะคะ <laughs> บางทีก็บ่นบ้างแต่ก็ทนภรรยาได้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะ อากาศดีมากทุกคน หมูเมืองนอกอะมันเหมือนมีเกลือหน่อยๆอยู่แล้วนะคะ มันก็ย่างเฉยๆเลยไม่ได้ใส่เครื่องอะไรเลย เรียกว่าอาหารแบบ ช่วงหน้าร้อนของสวีเดนเลยค่ะ ปิ้งย่างนะคะ เดี๋ยวจะเอาเตามาไว้ที่ระเบียงค่ะ จะได้บรรยากาศแบบปิ้งย่างสุดๆ มันๆเยิ้มๆ กินแบบไม่ห่วงอ้วนอะไรเลยนะคะ เราอย่าไปคำนวณแคลอรี่อะไรเยอะทุกคน เอาอร่อยปากไว้ก่อนค่ะ เรามาเตรียมน้ำจิ้มกันค่ะ ก็ เป็นน้ำจิ้มหมูย่างเกาหลีนะคะอุ้ยสูตรเต้าเจี้ยวเกาหลีค่ะ น่าจะใกล้หมดแล้วค่ะทุกคน ใส่พริก นี่จ้า สูตรน้ำจิ้มบาร์บีคิวสูตรเต้าเจี้ยว โอ้ยหมดค่ะทุกคน หมดอ่ะ เห็นขวดมันหนักๆนะคะ คิดว่ามีเยอะ ไม่เยอะเลยค่ะ ไม่เป็นไร นะคะ บีบมะนาวเพิ่มใส่พริกเพิ่มค่ะ แซ่บมาก แค่นี้แหละ เริ่มต้นสำหรับเย็นนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ไปจ้า ไปมาดูผักกันว่าวันมีผักอะไรบ้างค่ะ มาดูผักกันค่ะทุกคน วันนี้คือ มีผักแบบนี้เรียกว่า คนไทยหลายๆคนในต่างแดนอิจฉาเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ ผักล้นๆ นี่เราก็โปะๆไปนะคะทุกคน โปะๆไปดูสวยเองค่ะ นี่เราก็จะต้องใช้ ผักสลัดก้านที่เป็นใบๆแบบนี้นะคะ โปะไปโปะไปดูสวยเอง ไปชิมกันเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน วันก็กินกับสาหร่ายค่ะ กินแบบสไตล์เกาหลีเลยนะคะ ห่อสลัดห่อผักแล้วก็ ม้วนเข้าปากเลยจ้า มากินด้วยกันนะคะทุกคนทุกท่าน หมูย่างเกาหลีค่ะ มาจ้าทุกคน เราเรียกว่าลุยกันเลยนะคะ นี่คือน้ำจิ้มค่ะ กินกับน้ำจิ้มเกาหลีแบบนี้นะคะ แล้วก็ มีข้าวเลย มีข้าวด้วยนะคะ ฟีลเหมือน ร้านหมูย่างในประเทศไทยค่ะ หมูย่างเกาหลี ผิดคอนเซปต์ ผิดคอนเซปต์นะคะ สาหร่าย หมู ใส่พริกไป นี่ แบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็ พอใส่พริก ใส่ปากสิคะ ผักชีค่ะ ใบสะระแหน่ อร่อยมากทุกคน อันนี้คือแบบมันเข้ากันมากเลยทุกคน สลัดแบบนี้นะคะ สาหร่าย หมู โอ้ย พริกค่ะ น้ำจิ้ม เผ็ดเผ็ด นี่ มา อือหือ ใบสะระแหน่ ใบสะระแหน่ก็เข้ากับหมูเกาหลีเนาะ ผักชีค่ะ หิวๆแบบนี้เราก็ต้อง มีข้าวด้วยค่ะ ฟิน ผักสลัด สาหร่ายแบบนี้ ใส่หมูใส่หมู โอ้ยกลับไปต้องไปกินกับพี่น้องชาวไทยแล้วค่ะ เมนูนี้ทำกินกันเองเนาะ แซ่บ มาค่ะทุกคน อ้ำด้วยกัน ห่อๆแบบนี้ น้ำจิ้มค่ะ ฟินฟิน มันอร่อยกับ ผักเยอะๆค่ะ หมูย่าง หน้าก็จะฟินๆหน่อยนะคะ มื้อเย็นก็จบไปด้วยหมูย่างเกาหลีนะคะทุกคน อร่อยมาก แซ่บมาก วันอยากให้ทุกคนทุกท่านลองจริงๆค่ะ ยังไงก็หาเมนูอร่อยๆทานกันนะคะ พี่น้องชาวไทย ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ